เสี่ยจะพาน้ำหวานไปไหนเหรอคะ
จะถึงแล้วนะ เซอร์ไพรส์
น้ำหวานยอมทำได้ทุกเรื่องค่ะ ยกเว้นเรื่องนั้นเรื่องเดียวค่ะ ทำไมเสี่ยถึง โง่แบบนี้เหรอคะ คิดจะแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ กี่โมงกี่ยามเนี่ย อะไรกันคะเนี่ยเสี่ย
เซอร์ไพรส์ ชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากค่ะ เสี่ยรู้ได้ไงอ่ะว่าน้ำหวานกำลังอยากได้สร้อยเส้นนี้พอดีอ่ะ
โอ้ยเรื่องของน้ำหวานนะ เสียลุกทุกเรื่องนั่นแหละ
<laughs> ขอบคุณเสี่ยมากนะคะ เสี่ย ใจดีกับน้ำหวานที่สุดเลยอ่ะ แต่น้ำหวานอ่ะ ไม่มีอะไรตอบแทนเสี่ยเลยอ่ะ <sighs> แถมเสี่ยยังต้องลำบากมาหาน้ำหวานทุกครั้งด้วยอ่ะ นี่ท่านหวานมีรถนะ คงจะพาเสี่ยไปได้ทุกที่อ่ะ ไปทำอะไรก็ได้ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เสี่ยว่าดีไหมคะ
ดี ดีมากเลยจ้ะ
นี่เสี่ยจะแกล้งอะไรน้ำหวานเนี่ย เสี่ยจะพาน้ำหวานไปไหนเหรอคะ
จะถึงแล้วนะ
ที่ไหนอะคะ
เซอร์ไพรส์
นี่เสี่ยหมายความว่าไงอะคะ
ก็น้ำหวานบอกว่าอยากได้รถไม่ใช่หรอ เนี่ย ตอนเนี้ย รถคันนี้เป็นของน้ำหวานแล้วนะ
อุ๊ย นี่เสี่ยให้น้ำหวานจริงๆเหรอ เสี่ย น้ำหวานไม่รู้จะขอบคุณเสี่ยยังไงเลยอ่ะ
ขอบคุณเสีย มันง่ายๆนิดเดียวเอง แต่ไม่รู้ว่าน้ำหวานเนี่ย จะยอมไหม
น้ำหวานยอมทำได้ทุกเรื่องค่ะ ยกเว้นเรื่องนั้นเรื่องเดียวค่ะ
ทำไมล่ะ นี่จะต้องให้เสียรอนานแค่ไหนเนี่ย เสียจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าน้ำหวานไม่อยากให้เรื่องนั้นกับเสี่ยนะ แต่ว่าคุณพ่อของน้ำหวานเขาขอไว้อะว่าถ้ายังไม่แต่งงานอะให้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
แต่ว่า
หรือว่าเสี่ยไม่ได้รักน้ำหวานจริงๆคะ เสี่ยแค่อยากได้ตัวน้ำหวานใช่ไหมได้แล้วก็จะทิ้งใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ไม่คุยเรื่องนี้แล้วก็ได้อ่ะ งั้น เอาไว้แต่งงานก่อน ก็ได้เนาะ
เสี่ยจะแต่งงานกับน้ำหวานจริงๆหรอ
จริงสิ ก็เสี่ยรักน้ำหวานมากขนาดเนี้ย ก็ต้องอยากแต่งงานกับน้ำหวานอยู่แล้วสิ
งั้นถ้าเสี่ยจะแต่งงานกับน้ำหวานจริงๆอ่ะน้ำหวานขอบ้านหลังนึงได้ไหมคะน้ำหวานอยากได้ไว้เป็นเรือนหอของเราอ่ะ
ได้สิจ๊ะ น้ำหวานนะอยากได้อะไรอ่ะ เสี่ยให้หมดทุกอย่างเลย ตอนเนี้ย หายงอนเสียได้แล้วนะ ป่ะ เราไปดูรถกัน เป็นยังไง
ชอบมากค่ะ
เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นของน้ำหวานแล้วนะ
ขอบคุณเสี่ยมากนะคะ โฉนดที่ดิน
ดูเอกสารให้หมดสิ
นี่มันทะเบียนสมรส อะไรกันคะเนี่ย
น้ำหวาน เสี่ยให้ทุกอย่างน้ำหวานไปแล้วนะ ดังนั้นน่ะ เรามาแต่งงานกันเถอะ แค่น้ำหวานเซ็นลงไปตรงเนี้ย เราก็กลายเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ
ทำไมเสี่ยถึง โง่แบบนี้ล่ะคะ คิดจะแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
เธอจะทำอะไรเนี่ย
เสี่ยคิดจะแต่งงานกับฉันงั้นเหรอคะ ถามผัวฉันก่อนไหมอะ ว่าเขาจะยอมหรือเปล่า เทียนเข้ามาได้แล้วล่ะ
น้ำหวาน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
รู้ตัวตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะ พวกเราเนี่ย ต้องขอบคุณความโง่ของแกจริงๆเลยนะ ที่ยอมซื้อบ้านซื้อรถให้พวกเราใช้อ่ะ ใช่ไหมจ๊ะน้ำหวาน นี่
น้ำหวาน นี่เธอแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าจะเอาแบบนี้
ทำไม ถามแบบนี้ยังคิดว่าฉันจะกลับไปหาแกอีกเหรอ อย่างโง่ไปกว่านี้อีกเลยมันน่าสมเพช
งั้นก็ดี งั้นก็ขอให้พวกแก มีความสุขกับการใช้หนี้ไปเถอะ
อะไรวะ เฮ้ย
เทียน เป็นอะไรอ่ะ นี่ มันหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ใบแจ้งหนี้ไงล่ะ น้ำหวาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันซื้อให้เธอ ฉันไม่เคยซื้อด้วยเงินสด เพราะฉะนั้นหนี้ที่เหลือ เธอต้องเป็นคนจ่าย เพราะมันเป็นชื่อของเธอ เธอคิดว่าฉันน่ะ หลงเธอหัวปักหัวปัง หน้ามืดตามัวเหรอ เธอคิดง่ายจังเลยนะ ถ้าเธอยอมแต่งงานกับฉันตั้งแต่แรกอะ หนี้ที่เธอมี ฉันก็จะยอมจ่ายให้ แต่เสียดายนะ เราไม่ได้แต่งงานกัน ไม่รู้สินะ ว่าผัวของเธอเนี่ย มันจะยอมใช้หนี้กับเธอหรือเปล่า เงินแค่ไม่กี่สิบล้าน ไม่นานก็คงใช้หมด
โอ้ย